Sanke Momotaro Koi Farm ครับ ขนาดปัจจุบัน ห้าสิบ เซนติเมตรครับ ตัวนี้พร้อมสำหรับการส่งลงแข่ง สำหรับงานประกวด งานประมงน้อมเกล้านะฮะ ผิวพรรณดีมากฮะ Sanke ตัวนี้ ลงรุ่น ห้าสิบ บี ยู นะฮะ เต็มไซส์เลยนะครับ ดูจังหวะการวางตำแหน่งของดำครับ คือดำอยู่วางบน pattern ที่เป็นพื้นสีขาวนะฮะ เป็นดำป้านใหญ่นะฮะ ชิ้นใหญ่ เขาเลือกวางจังหวะ ได้ดีมากนะฮะ คือพอ แดงที่บริเวณกะโหลกนะแล้วก็มาเป็น pattern ขาวดำวางที่ตรงนี้พอดี แล้วพอสลับกับแดงฮะ พอขาวมาก็วางตรงตำแหน่ง ของขาวพอดีนะฮะ ลง ลงตัวมาก แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องว่ายกลับมานะฮะ เดี๋ยวดูท่อนข้อหาง นะฮะ ท่อนนี้นะฮะ พอเปิดขาวเนี่ยเขาจะเลือกไปวางตำแหน่งพอดีพอดีเลยนะฮะ แล้วก็มีดำอีกตำแหน่งฮะ ตรงปลายข้อหางเนี่ย เนี่ยนะฮะ อนาคตตัวนี้ finish ขึ้นมาเนี่ย ก็จะรับกันสวยงามสมดุลมากยิ่งขึ้นนะฮะ คุณภาพดีครับปลาตัวนี้ครับ ผิวพรรณดีมากๆนะฮะ แดงก็เป็นแดงที่สว่างนะฮะ ให้ดูผิวนะ ผิวขาวมาก เนียนมากๆเลยฮะ ดู กะโหลกนี่ใสแบบ ใสกริบเลยนะฮะ Momotaro Koi Farm ครับ ดูฮะ step การวางจังหวะการวางตำแหน่งของดำและแดงและขาวฮะ สลับกัน คือเขาพยายามเลือกตำแหน่งการวางดำเนี่ยบนพื้นขาว ต้องบอกว่า มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ สังเกตตัวนี้ ถ้าเป็นดำที่ชิ้นใหญ่นะฮะ ชัดเจน ห้าสิบเซนครับ พอดีพอดีเลยนะฮะ พร้อมสำหรับการ ลงงานประกวดนะฮะ งานประมงน้ำเกล้าวันที่สามถึงวันที่สี่มิถุนายน หกหกนี้นะฮะ ต้นเดือนหน้าที่จะถึงนี้ หรือจะเลี้ยงระยะยาวก็ดีครับปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีอัตราการโตที่ดี ผิวพรรณดีมากเลยครับ ดำเนี่ยเริ่มแน่นเริ่ม finish ตอนนี้ดำมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะฮะ เริ่ม finish เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดูผิวนะฮะ ผิวขาวใสมากๆ หน้าใสกริบเลยนะฮะ ผิวดีตลอดทั้งลำตัวเลยนะฮะ แล้วดูแดงสว่าง อาจจะมีกลิ่นลินเล็กน้อยนะฮะ ใต้เกล็ดบางตำแหน่งนะฮะ แต่ภาพรวมแล้วดูดีมาก เป็นปลาที่น่าเลี้ยงมากๆ Rayong koi ครับ ขอบคุณครับ